โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแบบสั้นๆนะครับก็คือเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับส่วนเสริมหรือว่า add-on เสริมของ One Piece V50 นั่นเองครับก็จะเป็นส่วนเสริม V6 นั่นเองซึ่งเขาเนี่ยก็ทำการอัปเดตมาครับก็เดี๋ยวเรามาทำการแลกธงโจรสลัดก่อนเลยนะ ซึ่งถ้าเราลง add-on เสริมใช่ไหมครับเวลาเราแลกธงโจรสลัดแล้วก็ทำการกดเข้าไปครับปุ๊บเราก็จะได้สมุดเล่มนี้มาครับนี่เลยเป็นสมุด status นั่นเองครับซึ่งถ้าเราไม่ลง add-on เสริมครับมันก็จะไม่มีนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูที่เขาทำการอัปเดตเลยนะเขาเนี่ยก็ทำการอัปเดตส่วนของการเก็บเหรียญหรือว่าเก็บเงินนะครับ เงินพวกเบลีนะครับนี่เลย นี่ฮะ อันไหนดี นี่โอเค ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนครับเราเนี่ยต้องกดทีละเหรียญทีละเหรียญแต่ว่าเขาเนี่ยทำการอัปเดตมาครับคือกดทีเดียวเนี่ยเราสามารถเก็บได้ทั้งหมดเลยนะก็เดี๋ยวผมจะปรับเป็นเอาชีวิตรอดให้ดูนะครับโอเค ก็64ใช่ไหมครับเรากดไปปุ๊บ เดี๋ยวกดใหม่ครับ โอเคเห็นไหมทีเดียวคือหายไปหมดเลยนะคือมันจะเป็นอะไรที่แบบสะดวกมากๆนะครับแต่ก่อนเนี่ยคือต้องกดแบบรัวๆรัวๆทีละอันทีละอันแบบมันนานครับแต่ว่าเขาทำการอัปเดตมาแบบกดทีเดียวเนี่ยได้เลยนะครับ โอเคส่วนต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของเกียร์4นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการแปลงร่างเป็นเกียร์4เลย ซึ่งรอบแรกเราเนี่ยเราต้องเอาฮาคิมาก่อนเลยนะ ฮาคินี่ฮะเป็นฮาคิก่อนเอง จากนั้นก็เอาผลโกมุโกมุออกมานะครับโอเค ก็ทำการกินเลย แล้วก็คนถามมาเยอะมากครับว่าใช้คำสั่งอะไรทำให้ฮาคิเนี่ยหมดช้านะครับก็เป็นคำสั่งอันนี้นะครับพิมพ์ตามผมนะ ทับ แล้วก็ scoreboard player add แล้วก็ at a แล้วพิมพ์ว่าฮาคิครับ ฮาคิแล้วก็ใส่ตัวเลขที่เราอยากให้มันนานนะผมใส่สัก999ประมาณนี้แล้วกันกดไปครับปุ๊บทีนี้ฮาคิเราเนี่ยก็จะไม่หมดเลยครับคือแบบนานมากๆนะ โอเคเราทำการแนะนำเกียร์4เลยครับโอเคเกียร์4โอเคนี่ฮะประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราอยากเปลี่ยนแบบหน้าตาของเกียร์4เนี่ยเราก็ต้องเอาเหรียญไปแลกที่ร้านค้าจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราลง add-on เสริมนะครับเราเนี่ยแค่กดเข้าไปสมุด status ปุ๊บแล้วกดไปที่นี่ครับ บรรทัดที่2นะปุ๊บ นี่ฮะเราก็สามารถเปลี่ยนตาของ ร่าง เบลแมนได้นะครับเกียร์4เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะกดไปเห็นไหม ตาเราก็จะเปลี่ยนได้เลยครับเป็นการที่แบบสะดวกสบายมากขึ้นนะครับนี่เลยเห็นไหมผมก็จะเปลี่ยนให้ดูเลยนี่ฮะ นี่ประมาณนี้เลยครับสำหรับการอัปเดต2อย่างในแพ็กเสริม V6 ครับของ One Piece V50 ก็จะประมาณนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ